สวดไปเถอะท่านบอก สวดที่ไหน ชวนวิญญาณมาที่นั่นมาสวดกับเราที่นั่น เรากับวิญญาณ เป็นพวกเดียวกันมากเท่าไหร่ เพียงแต่นึกอะไร ก็เป็นอย่างนั้น บางคนถามหลวงตาสวดแล้วได้อะไรมั่ง ถ้าตั้งใจสวดนะ ใช้เวลาประมาณสี่ปีนะฮะ ถ้านึกอะไรไม่ได้นะฮะแสดงว่าแก้ไขที่ตัวเองแล้วล่ะ แก้ไขตัวเองแล้วล่ะ แสดงว่าไม่ได้แผ่เมตตา แสดงว่าไม่หลบอารมณ์ไม่ดี ไม่ได้แล้วฮะ ต้องพิจารณาตัวเองแล้วฮะ